เตรียมตัวกลับไปสู่สนามทดสอบ เป็นเกียรติสำหรับทางช่องเรามากครับ คันแรกครับ คันแรกในประเทศไทยครับที่ดีไซน์ลักษณะนี้ทรงนี้ ก็ เขาก็เอ่อ <coughs> เลือกรถได้ถูกครับเพราะว่าบันไดรถเรากว้างครับเจ็ดสิบห้าครับบันไดเรากว้างเจ็ดสิบห้าแล้วก็รถเตี้ย ทิ้งถุงลมได้ ยาวด้วย ระบบไฟยังไม่ได้ต่อนะไฟแสงสว่าง ปากลากแล้ว นี่ขนาดเราทิ้งถุงลมสุด
หน้ามันม้วนแล้วนะพี่เนี่ย
ลากแล้วพี่ <laughs> นี่ขนาดรถผมเตี้ยสุดแล้วนะนี่ เนี่ย ไม่ถึงเมตร ก็ยังว่าทำไมพี่แกเจาะจงกับรถผมครับ เนี่ยแล้วของผมขนาดเนี้ย นี่ อันตรายครับ
ขางอพี่
ฮะ
ขาพี่งอ
จังหวะทิ้งตัวนะครับ อันตรายนะครับนี่อันตรายมากครับ นี่มันยังไม่ทิ้งตัวอีก มือต้องนิ่งจริงนะครับมือไม่นิ่งนี่ เคยเห็นแล้วครับ อ่า โอ้โหอันตรายมากครับ อ๋อมันยังไม่ทิ้งนะโอ้ โอ้ แท่นสูงหมดสิทธิ์ครับ ไม่มีสิทธิ์ขึ้นนะครับแท่นสูง มือพี่แกนิ่งมากครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะพ้นไม่พ้นพี่ลุงว่าพ้นครับเอาลองดูครับ จะเป็นยังไง ชนถังน้ำมันผมก่อนไหมเนี่ย ได้ครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ลงลงลงโอ้ ลงลง ลงอีกเดินหน้าเดินหน้า เอกเอกเอก เอก โอ้ พ้นไหมนี่ ต้องเดี๋ยวดูช่วงวางปากด้วย โอ้หวาดเสียว
เก็บครับเก็บ
ฮะ
โดนอะไร น้ำมันค้างน้ำมันค้างในท้อง
มันมันมันขังทั้งถังนะบ่
น้ำมันขาดได้ค่ะ
แม่น เป็นแผนกจี้ปาก พี่เจ้าคือกะแม่นเลย
โอเค
ที่แรกผมบ่มั่นใจเลยอ่ะ
ยังอ่ะ
ผมว่าจะได้กับบ่พ้น รถมันยาวอยู่นี่เหลือครับ
โอ้ยโอ้ยยกปลายปลายที่โล่งนะ
เหลือศอกหนึ่ง
แม่ครับโอเคดับเครื่อง